กว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระบรมครู ของมนุษย์และเทวดาได้ก็สั่งสมบุญบารมีมามาก เพราะฉะนั้นการจะเป็นครูก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องสั่งสมบุญมา ไม่ใช่ไปคิดตัวเองว่าเพราะไม่รู้จะไปไหนไปทำอะไร เลยมาเป็นครูไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันจะเป็นแสงสว่างให้กับเธอ ครูไม่ใหญ่ชอบ คำนี้มากเลยฉันจะเป็นแสงสว่างให้กับเธอ ถ้าครูไม่ใหญ่จะพูดอีกหนึ่งประโยคเนี่ย เราก็จะคงงงเต็ก นะจ๊ะ งง unlimited เลย นี่ ซุปเปอร์งง เชื่อหรือไม่ โลกจะเกิดสันติภาพได้ เมื่อทุกคนในโลกเป็นครู โลกจะเกิดสันติภาพ ที่แท้จริงได้ เมื่อทุกคนในโลกเป็นครู นี่ จำไว้ดีก็จด ถ้าจำไม่หมดก็จดเอาไว้ นะจ๊ะ โลกจะเกิดสันติภาพได้อย่างแท้จริง เมื่อทุกคนในโลกเป็นครู นี่กล่าวมา3 ครั้งละ จำไว้ดีก็จดแต่ถ้าจำไม่หมดจดเอาไว้ เขาก็เรียกว่าทั้งจดทั้งจำ แต่ว่าไม่จับจด แต่ว่าจำจดจดจำ ให้คุณครูคิดก่อน เดี๋ยวครูไม่ใหญ่จะบอก คิดเสร็จแล้วยังจ้า
เสร็จแล้ว
เมื่อกี้ครูไม่ใหญ่พูดว่าไง
โลกจะเกิดสันติภาพได้อย่างแท้จริง ถ้าทุกคนในโลกเป็นครู
จ้า ถ้าทุกคนในโลกเป็นครู ที่ สอนนักเรียนอย่างติวเข้มเลย โดยนักเรียนคนนั้นอยู่ในกระจก ไปให้ไปยืนในกระจก แล้วจะพบนักเรียนคนนั้น ให้ติวเข้มคนนั้น ว่าให้ละชั่วทำความดีทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส แค่นั้นแหละ โลกจะเกิดสันติสุขและสันติภาพ ภายนอกได้ ทั้งสันติสุขภายในและสันติภาพภายนอก คือสอนตัวเองได้ นี่ไง ถ้าทุกคนในโลก เป็นครู ติวเข้มคนที่อยู่ในกระจก คือสอนตัวเองได้ ให้ ละชั่วทำความดี ทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส แค่นี้แหละ ไม่ต้องเสียเงินเลย โลกก็ จะเกิดสันติสุขได้ แต่เพราะทุกคนไม่ยอมเป็นครู โลกจึงวุ่นวายกระทั่งปัจจุบันนี้ ตั้งแต่ใครก็ไปสร้างโลกมาเนี่ย กระทั่งปัจจุบันเนี่ย คงลืมบทนี้ไป ถ้าลืมถ้าบอกบรรทัดนี้ตั้งแต่แรกนะ ป่านนี้มันก็สบายไปแล้ว นี่ สร้างโลกมาสร้างมนุษย์มาแล้วถ้าบอกอีกบรรทัดหนึ่งว่า เธอต้องเป็นครูนะ เมื่อยุคนั้นยังไม่มีกระจกจงไปดูในน้ำ นั่นแหละ แล้วสันติสุขก็จะเกิดขึ้นได้ อย่างง่ายง่าย ประหยัดสุดประโยชน์สูงเร็วตรงรัด ง่ายเร็วตรงรัดง่ายประหยัดสุดประโยชน์สูง ไม่เสียเงินเลย เห็นไหมจ๊ะ แล้วก็ไม่ต้องไปแจกรางวัลอะไรด้วย แค่เป็นครูเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เป็นครูอย่างแท้จริงที่ว่านี้ จึงเป็น ปูชนียบุคคล บุคคลที่ควรบูชาอย่างยิ่ง คือ นักเรียนคนนั้นแหละที่อยู่ในกระจก แล้วก็อยู่ในเงาในน้ำ จะชื่นชมครูคนนั้นมากด้วยความปิติและภาคภูมิใจ จนเก็บเอาภาพแห่งความดีนั้นไปฉายเป็นภาพยนตร์ส่วนตัว ก่อนที่จะเดินทางไปสู่ปรโลก ที่เรียกว่ากรรมนิมิต ภาพทางใจ ที่ คุณครูสอนนักเรียนคนนี้ให้ละชั่วทำความดีทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส คตินิมิตก็จะสว่างไสวปิดอบายไปสวรรค์ นี่แหละจ้า เพราะฉะนั้นนี่ ใครจะเป็นครูแล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจนี่ มันต้องค้อนทอง ต้องมาสร้างกุศลวิวัฒน์ บุญมันน้อย มันอ่อนอย่างน้อยก็ค้อนเงินก็ยังดี มาเติมบุญเติมบารมีซะ ในการสร้างค้อนเงินค้อนทองเนี่ย ไปตอกเสาเข็มมงคลต้นสุดท้าย อาทิตย์ต้นเดือนที่4ที่โลตัสแลนด์แดนเกิดในรูปกายเนื้อ ขอพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพึงบอกกันต่อๆกันไป ว่าเราจะเกิดสันติภาพที่แท้จริงได้ เมื่อทุกคนในโลก เป็น ครูเนอะเป็นคุณครูปูชนียาจารย์แต่ไม่ใช่ปูหรือชนีนะจ๊ะ นี่เป็นปูชนียาจารย์ตกสักคำไม่ได้เขียนห่างกันก็ไม่ได้ นี่ก็แปลว่าความดีกับตัวเนี่ยห่างกันไม่ได้ ต้องความดีกับตัวความดีต้องอยู่ในตัว เหมือนปูชนีติดกันเงี้ยความดีกับตัวก็ต้องติดกัน อย่างนั้นแหละ ที่จะเรียกว่าเป็นปูชนียบุคคลเป็นปูชนียาจารย์ ทำง่ายๆแค่นี้เองอ่ะโลกก็จะเกิดสันติสุขแล้ว